ยี่สิบ ปี ม่วนใจ๋ เบลนด์ สัมพันธภาพระหว่างสตาร์บัคส์กับชาวไร่กาแฟ ถ้าพูดถึงสตาร์บัคส์แล้ว ถือเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเชนร้านกาแฟชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา ที่มีสาขาและฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นอยู่ทั่วโลก เช่นเดียวกับในเมืองไทย ที่สตาร์บัคส์สามารถครองใจผู้บริโภคชาวไทยมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี จนกลายเป็นบ้านหลังที่สามสำหรับใครหลายๆคน ที่ชื่นชอบทั้งบรรยากาศร้านที่เป็นเอกลักษณ์ บริการและกาแฟหอมกรุ่น ที่มาจากเมล็ดกาแฟที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีของ สตาร์บัคส์ หนึ่งในนั้นคือ ม่วนใจ๋ เบลนด์ เมล็ดกาแฟพันธุ์อะราบิก้าที่ปลูกโดยชาวไร่กาแฟทางภาคเหนือของไทย ที่ไม่ได้เป็นเพียงเมล็ดกาแฟที่สร้างความม่วนอ๊กม่วนใจให้กับคอกาแฟเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของสัมพันธภาพระหว่าง สตาร์บัคส์ กับชาวไร่กาแฟที่ดำเนินมาถึง ยี่สิบ ปีเต็ม เมล็ดกาแฟม่วนใจ๋ เบลนด์ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สตาร์บัคส์ ร่วมกับทางมูลนิธิพัฒนาชาวเขาแบบผสมผสาน เฟ้นหาเมล็ดกาแฟคุณภาพที่ได้มาตรฐานของ สตาร์บัคส์ โดยเริ่มสำรวจทางภาคเหนือของไทย เพื่อหาเมล็ดกาแฟ ก่อนที่จะส่งเมล็ดกาแฟไปทดสอบคุณภาพที่ สตาร์บัคส์ ในเมืองซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกา จากนั้นจึงตกลงทำสัญญาสั่งซื้อเมล็ดกาแฟเป็นครั้งแรกกับชาวไร่ที่หมู่บ้านห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ม่วนใจ๋ เบลนด์ เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อีกทั้งยังมีการส่งออกไปขายยังประเทศแถบเอเชียแปซิฟิกในช่วงเทศกาล ทำให้กาแฟไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ม่วนใจ๋ เบลนด์ ได้รับการรับรอง ซี เอ เอฟ อี Practice ซึ่งเป็นมาตรฐานในการรับซื้อเมล็ดกาแฟระดับสูงของ สตาร์บัคส์ ที่ชาวไร่ผู้ปลูกกาแฟต้องปฏิบัติตามแนวทางที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ สตาร์บัคส์ กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเป็นครั้งแรก และยังคงได้รับการรับรองอย่างต่อเนื่องทุกๆ สาม ปี กาแฟที่ปลูกนั้นจะต้องไม่ใช้สารเคมี และปลูกใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ตามธรรมชาติ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อม แหล่งน้ำ เป็นการทำไร่กาแฟที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ ยั่งยืน ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า และส่งผลดีในระยะยาว ทั้งต่อชาวไร่ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ในส่วนของการรับซื้อ เป็นการรับซื้อระยะยาวในราคายุติธรรม จากการตกลงราคาร่วมกันของทั้งสองฝ่าย นอกจากการรับซื้อเมล็ดกาแฟแล้ว สตาร์บัคส์ ยังส่งมอบรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายเมล็ดกาแฟม่วนใจ๋ เบลนด์ ให้กับ ไอ ที ดี เอฟ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไร่กาแฟทางภาคเหนือ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมถึงการเข้าไปสร้างโรงเรียน ประปาภูเขา สถานีอนามัย และสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆอีกด้วย ในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก สตาร์บัคส์เปิดตัวร้านกาแฟสตาร์บัคส์เพื่อชุมชนขึ้นเป็นแห่งแรกที่สาขาหลังสวนกรุงเทพ เพื่อเป็นการช่วยเหลือชุมชนผ่านรูปแบบการดำเนินธุรกิจแบบแบ่งปันรายได้ โดยนำรายได้ สิบ บาท จากการขายเครื่องดื่มสตาร์บัคส์ทุกแก้วในสาขานี้ ไปสมทบกับรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายกาแฟม่วนใจ๋ เบลนด์ เพื่อมอบให้ ไอ ที ดี เอฟ นำไปพัฒนาชุมชนชาวไร่กาแฟต่อไป ปัจจุบัน ม่วนใจ๋ เบลนด์ มีวางจำหน่ายในรูปแบบกาแฟคั่วบรรจุถุงใน สี่ร้อย กว่าสาขาของสตาร์บัคส์ทั่วประเทศ และมี ห้าสิบห้า สาขา ที่สามารถสั่งเป็นเครื่องดื่มที่ชงด้วยเมล็ดกาแฟม่วนใจ๋ เบลนด์ โดยสังเกตป้ายที่ติดไว้ในสาขาที่มีจำหน่าย ซึ่งในอนาคต สตาร์บัคส์มีแผนพัฒนาสาขาในลักษณะนี้เพิ่มเติม